สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวรถซิ่งแห่งชาติกัน ก็อย่างที่เห็นเลยนี่เลย Cefiro A31 นั่นเองบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะเป็นรถซิ่งแห่งชาติเลย รถคันนี้เนี่ยประวัติค่อนข้างยาวนานนะครับผมแล้วก็เป็นรถซิ่งที่โหดมากๆนะครับผมสำหรับสาย drift นะครับผมก็คือต้องชอบแน่ๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมเปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดมาอันดับแรกเจอคู่มือก่อนเลยนะครับผมกลัวไม่รู้ว่าไม่มีคู่มือเนาะนี่ความละเอียดของมันนะผมบอกละเอียดยิบเลยนะครับผมว่า ต้องต่อยังไงอันดับขั้นเป็นยังไงนะครับผมแต่สำหรับใครเซียนๆก็ไม่ต้องต่อเป็นลำดับขั้นก็ได้เนาะเพราะว่ามันต้องพ่นสีด้วยทำอะไรทุกติดกาวทำสีขัดสีอะไรพวกนี้ด้วยเนาะนี่ก็นี่เลย body นะครับผม ยาวเชียร์นะครับผมด้วยตัวถังของมันเนาะ ห้องผู้โดยสารเนี่ยค่อนข้างจะแคบอย่างที่เรารู้กัน Cefiro แต่มันจะไปกว้างตรงห้องเครื่องนะครับผมเครื่องมันใหญ่ ตรง body นะผมได้อิทธิพลมาหลาย ๆ อย่างนะผมก็คือเหมือนเอารถทุกอย่างรถหลาย ๆ อย่างของนิสสันเนี่ยมารวมกันนะผมอย่างท้ายGTR นะครับผม แล้วก็ตัวข้างหน้า จำชื่อรุ่นไม่ได้ <laughs> แต่เจ้าตัวเนี้ยมันสามารถแปลงร่างได้ ทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ไหมเอาไปแปลงเป็น GTR บ้างเป็น เป็นตัวอื่นบ้างอะไรพวกเนี้ยคือแบบมันเป็นรถกิ้งก่ามันโคตรเท่นะครับผมอ่ะความพิเศษของมันนะครับ ประมาณนี้ต่อไปไปแปลงกันได้ อยากจะแปลงเป็นตัวไหนก็แปลงได้เลยนะครับผมนี่ body เนาะ แล้วก็นี่จะกระจังหน้านะแต่ ลิ้นรัวลิ้นรัว นี่กระจังหน้านะครับผมดิสเบรก4อันเนาะแล้วก็มี ไฟหน้าใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นี่เครื่องยนต์นะครับผมคานหน้าคานหลังนะครับ มีเครื่องยนต์ให้นี่ ชิ้นส่วนใสนะผมไม่ว่าจะเป็นส่วนกระจกแล้วก็ส่วนของไฟท้ายนะครับ แล้วก็ส่วนของไฟหน้านะผมที่เป็นโปรเจคเตอร์ก็โอ้โหค่อนข้างทำมาดีนะครับผมก็ไปพ่นสีเอาเนาะสีเคลียร์อะไรอย่างนี้ ล้อก็มีมาให้นะครับผมเป็นพ่นแบบโครเมียมมานะครับผมเป็นล้อเดิมๆเลยนะนี่4รูนะครับผม แล้วก็ภายในนะผมไม่ว่าจะเป็นคัสซีแล้วก็คอนโซลในนะผมกระจังหน้าพวงมาลัยต่างๆรวมถึงเบาะนะครับผมเบาะมีเบาะแต่งให้1อันแล้วก็เบาะเดิม2อันนะครับผม ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นธรรมดานะผมยางนะครับ แล้วก็ท้องรถนะครับ อันนี้โอ้พิเศษนะครับผมตัวนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมว่า body ตัวนี้มันมีกระโปรงหน้าอยู่แล้วนะครับผมก็คือมันติดได้อยู่แล้ว นี่สิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นคือนี่เลยครับ ผมเขาให้กระโปรงหน้าแบบใสมา แสดงว่า มันสามารถเปิดดูเครื่องได้ มาเป็น interior นะครับผมค่อนข้างดีเลยนะผมพิเศษตรงนี้นะผมสำหรับเจ้า Cefiro นี่ decal นะครับผมแล้วก็การบางพ่นนะครับอ่ะเรียบร้อย มีแค่นี้เองชิ้นส่วนนะครับผมแต่ถามว่ามีหลายแผงไหมหลาย <laughs> หลายเลยแล้วครับผมสรุปเลยนะผมบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างคุ้มค่าเพราะว่ามันเป็น interior นะครับผมชอบตรงกระโปรงใสนี่แหละนะครับผมสำหรับเจ้า Cefiro ตัวนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันเลยครับ สรุปเลยแล้วกันนะผมเจ้า Cefiro A31 ตัวนี้นะครับผมก็มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์และก็เป็น interior เพราะว่าได้กระโปรงใสมาทำให้เห็นเครื่องยนต์ข้างในได้นะครับผมแล้วก็ใครเป็นสาย drift สายซิ่งนะครับผมแล้วมีเจ้า Cefiro ตัวนี้ครอบครองอยู่ แนะนำให้ซื้อติดบ้านไว้นะครับผมยังไม่ต้องประกอบก็ได้นะครับ ซื้อไว้ตั้งโชว์นะครับผมทั้งกล่องอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Cefiro ตัวนี้นะ Cefiro A31 นะครับผมมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับนี่ แผ่นรองตัด มูลค่านี่ประมาณ เท่าไหร่เนี่ย500มั้งน่าจะประมาณนั้นนะครับ แต่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนคุณได้แผ่นรองตัดไปเนี่ย มันใช้ได้หลายประโยชน์อะนะครับ ประโยชน์มันมีมากโขเลยไม่ใช่แค่ต่อโมเดลอะนะครับ นี่มีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ผมวัดสเกลกันได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าถ้าคุณซื้อตัวนี้ ซื้อเฉพาะ Cefiro ตัวนี้เท่านั้นนะ ไม่ใช่ซื้อตัวอื่นแล้วได้นะครับ นี่สำหรับโปรนี้เลยสำหรับเจ้า Cefiro นะครับแผ่นรองตัดเนาะสำหรับโปรแผ่นรองตัวนี้นะผมเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนจนถึงวันที่ 4 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ 7 วันเท่านั้นนะ สัปดาห์เดียวเท่านั้นนี่ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะผมสำหรับคลิปหน้าจะรีวิวสินค้าตัวไหนติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย